ไอ้หนุ่มควันดำนี่เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบธีมเดียวกันนะผมแต่ว่า คือมันควันดำไงผู้ชมคือมันควันดำครับผู้ชมนี่เลยครับนี่เลยครับผู้ชม ฮีโน่นะครับผม500คันนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวฮีโน่500คันนี้นั่นเองอันนี้ก็เป็นเจ้าช้างไฉไลนะไม่ใช่ เจ้าช้างไวไฟนะครับผม ตู้แอร์นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เจ้าช้างไวไฟเดี๋ยวเจอกันช่วงฤดูกาลเกี่ยวนะครับผม โอเคครับโอเค โอเค ดีเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลากพ่วงกันนะผมเด้มาต้องกระโดดได้พับได้ม้วนได้นะผม แต่ตรงนี้มันเหลี่ยมเกินไปดูเป็นเหลี่ยมเกินไปอ่ะมันดูไม่เหมือนผ้าคลุม กระบงกาวงกระบงกาวงกาวงกาโว เจอเจอ เออเจบเจบ เจบเจอเดิบ ขออนุญาตซูมนะครับผม ไปไปไปโว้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  โว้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 เจอ เจอเออ